ไก่แท้จานตีไก่แท้โอ้มีหมูมีหมูโอ้ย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 
มีหมู
มีหมู
อะไรคือหมู
โทษทีครับ
เนี่ยกูงง
เดี๋ยวเวลาแปลงร่าง ไอ้เม็ดดำ ปิ้ง สวมหมวกไอ้เม็ดดำ ออกพิทักษ์โลก ไหนดื้อช็อกกา ไอ้ใครวะไอ้ดุยวะเนี่ย ไอ้ไลดาโอ้โหไอ้เหี้ยเสียงปืนดังพิ้ว คาเมนไลดาคาเมนเมนไลดาฮะชู วางคาเมนไลโดไลดาฮะ ฮะ ฮะ ไลดาอ่ะเหี้ยแล้ว
โอ้โหทำไมต้องมีเด็ก
คาเมนไลดาไลดา ช่วยไลด้าด้วย
เพื่อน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 
ช่วยไอ้มดดำด้วย
นะครับข้างหน้า
ไอ้เหี้ยลุมตีกูตาย มาแล้วขอมาดูช็อกกาเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตัวเฮียอะไร ไม่ใช่
ใจมานั่งตรงประตูทางออกประตูตีหน้าหักดังหัก เฮ้ย
ป้าไปโนมิไหมเพราะว่ามันว้า
กระโดดขาคู่ อุ้ยอุ้ยเฉียวหัวปะอุ้ยจ้ะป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 ะกระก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 ระกระกระ
ตกใจหมด
เจ้า ดิจิตอล
แบบดิจิตอล
ตกใจหมด
ดิจิตอล
ดิจิตอล ลูกมึงจะหมดเพราะกูกูบอกเลยดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลว่ะเข้าหัวกู ไอ้สัตว์
<laughs>
พวกมึงไม่ช่วยกู
ดิจิตอล
พี่นะด้วย
รอกระสุน
มึงอย่ามาอยู่ใกล้กันดิฮะ
ดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล ก็เด่นเลยอ่ะ
กู ไอ้เงี้ยกู
ไอ้ขี่ช้างส่งเมืองกันอยู่เหรอ
เราไม่มีสลับกันนะ
มันยิงซะช้างคว่ำเลย ปืนดูปืน
ทำเหี้ยอะไรวะหา
ดูปืน ดูได้ปืนพยายามเล็ง ลูกหมดเพราะกูกูบอกเลยเอาดิเอาดิปืนกูก็มาแล้วเอาดิ
เอาดิเอามึงไม่เข้ามากูก็วิ่งอยู่นี่แหละ
อย่าเพิ่งเข้าไปวิ่งล่อกระสุนปืนก่อน
วิ่งไอรินวิ่งเลย
ปืนจ๋ายิงมัน เฮ้ยมีคนเข้าไปแล้ว โอ้ตายแล้ว
ไป
เฮ้ยหลังเข้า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 ถอยมาก่อนพี่โป้ ไอ้ลิ้นหลังเข้าโอ้โหวิ่งแข่งกันนะตายหาหมดกูงานนี้
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูปั๊มยาแล้วตอนมันแทงคอไอ้เหี้ยเอ้ย
จะมาหาคิงจะฆ่าแล้วไม่มีหรอก หมวกกันน็อกบวก 4
ปั๊มยาตอนมันแทงคอไอ้เหี้ย
หมวกกันน็อกบวก8ของข้า ป๊อปสไตร์ลอส หลบไป
พี่ครั้งเดียวน็อก
หมายไล่ยุง
โอ้ย
เลย โหครั้งเดียวโดนไม้เบสน็อก
นี่แน่ นี่แน่
เหี้ย
ไก่แท้จานตีไก่แท้โอ้มีหมูมีหมูโอ้ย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 
มีหมู
มีหมูบ
อะไรคือหมู
ครับ
อะไรคือหมูไม่รู้จัก
ตีอยู่แม่งพันผ้าเป็นเดชแม่งหมูบลงไป
เข้าใจเลยอ่ะ
อะไรคือหมู
มันหมูบลงไป <laughs> มันหมูบหนีกู
จัก
<laughs> กูตีวิว ลมล้วนๆเลยเมื่อกี้
คือ ภาษาอะไรไม่เข้าใจอ่ะมันหมูบอ่ะ
มันหมูบลงไป
ไม่ว่าต่อยเลยนะมึงไอ้
มันหมูบลงไป <laughs>
สัตว์โอ้ โห โคตรต่อยเลยนะมึงอะ
ก็ต่อยเลย ไปดักคนหน้าบ้านกันดีกว่าพี่โป้ปะกูเบียร์ว่ะกูเบียร์ว่ะ
ไอ้
กูสั่งมันว่ะกูเห็นหน้ามันแล้วกูสั่งมันว่ะไปไป
นะ
ยา
มึงอยู่ไหน
ออกแล้วทับหน้าแล้วตื้อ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 เพลงต้องมาแล้วจังหวะนี้ตื้อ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 โป่งยิงปืนยิงหล่นพดพวกทบทบทบ
ภาพหน้าก็เหี้ย
ตาย ของระจัน มาแล้ว
แอบแอบแอบเล่นนี่แอบ
ยุทธภูมิสงครามเฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นหนึ่งตัวยืนอยู่ข้างหลังประตู ไปทำเนียนเราเป็นต้นไม้เราเป็นต้นไม้ท่องไว้ ท่องไว้ในใจเหมือนกูกูเป็นต้นไม้กูเป็นต้นไม้
เนียนมากมั้ง
นี่นั่งเห็นเนี่ยเนาะ จังหวะมันออกมาตีป๊อกกลับ แล้วให้มันวิ่งเลยไปก่อนนะนั่งไว้เออนั่งไว้ จังหวะให้มันวิ่งไปก่อน เชื่อกูเนียนเชื่อเราเนียนมองไม่เห็นหรอก ถ้ามันไปยืนเอ๋อนะที่ยืนเอ๋อตีแม่งเลยแล้วก็วิ่งหนีโอเคปะ
นี่มันมีอยู่ตัวหนึ่งอะยืนเลยอยู่
มึงส่องไว้ มันอยู่ข้างในมันออกมาก่อน นานจังวะ
2,000 years later.
ไอ้เหี้ยพี่บอกว่าวิ่งออกมาต้องเห็นรองเท้ากูแน่เลย <laughs> อาจจะเห็นก็ได้ใครจะไม่รู้กระถางสีดำ <laughs> ทำไมกระถางต้นไม้ต้นนี้สีดำวะ ไอ้เหี้ยกระสีดำแปลกๆว่าต้นกระถางต้นไม้วันนี้ วิ่งออกมาแบบเฮ้ยกระถางต้นไม้สีดำ <laughs> ใครไม่เห็นก็บ้าละไอ้เหี้ย แล้วเราก็เนียนอะ
ไอ้มีไอ้นี่โอ้มาแล้วมาแล้วคนหนึ่งมาแล้วคนหนึ่งมาแล้ว
เนียน โอเคโอเค โอเคมาแล้ว
มาแล้ว เฮ้ยมาแล้วฉลามฉลาม
เฮ้ย
ฉลาม
จับโทรศัพท์มันหยุดเล่นโทรศัพท์แบบตอนนี้
เฮ้ยฉลาม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยว
มึง
ไปเลยกี่
หารู้
เฮ้ย
โมง
ไหมนี่คือวาระสุดท้ายของมึง
เดี๋ยว เอาไปนอน
<laughs>
<laughs> มาถึงไม่ถึงคืบเลยกลับไปนอนไหม
มาแล้ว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 
ไหน
ไม่มาไอ้สัตว์
ไม่มาเฮียอะไรเอาละเอาละเอาละเดินหล่อๆแล้วอ้าวเปิด
เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว ถอดเสื้อวะ
นอนเนียนกระถางดำ
มันถอดเสื้อไงแล้วพอมาใกล้แล้วก็ค่อยนี่ค่อยใส่เสื้อ มันเอากล้องไง
กูถ่ายรูปกูถ่ายรูป
มันไม่เห็นมันไม่เห็นเรา โอ้ยก็ว่าแล้ว
กูหาเฮียนี่มา โอ้ยกระถางดำเพื่อนไปดูกระถางดำกันเลย เฮ้ยเพื่อนมันมีคนก็นอนกระถางดำอยู่
มันพูดเหรอ
ไม่ได้พูดหรอกความรู้สึกของนะไอ้เหี้ยมันมีคนอยู่ตรง
ไป พูดดิ
อ๋อ
นี้ เอาวิ่งเข้าไปเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยรอบนี้มาแข่งกูแน่พี่โป้มันแทงกูมึงช่วยกูเลยนะ มาแล้ว
ไอ้เมื่อกี้นี่หว่าไอ้ห่า
ไอ้เหี้ยยังไม่เลิกถ่ายรูปอีกมันถ่ายกระถางดำปะวะ ขากูเกาะกระถางแน่นเลยนะไอ้เหี้ยเพื่อนมาดูที่กระถางดำเว้ย
ไอ้สัตว์วิ่งไปวิ่งมาเลยดิ
กูจะถ่ายไปบอกแอดเนี่ยกระถางดำ
สงสัยมันมาถ่ายไอ้นี่มั้งว่าไอ้พวก ไอ้
เฝ้าหน้าประตู
ไม่มาถ่ายว่าคนฟาร์มไงมีแต่เรา
อ๋อ แล้วกระถางดำเนี่ยไม่เห็นใช่ไหม
เห็น
คือเห็นขึ้นมาชิบหายเลยนะกระถางดำ
ที่แก๊งแดงก็มาเต็มหายกันหมดละเดี๋ยวแต่เรา
<laughs> ชื่อคลิปนี้ชื่อคลิปว่ากระถางดำ พี่พูดบรรยากาศแม่งน่าโดดร่มชิบหายนะดูโคตรสูงแบบโดด
โอ้โหโดดไปดิ
ดิ่งลงไปหัวปักน้ำดังปัก สามชั่วยามผ่านไป มันทำอะไรกันวะกูอยาก <laughs> โดนมาฆ่ากูก็ได้ ให้กูรู้สึกดีหน่อย กูจะเป็นคอสเพลย์อยู่แล้วเนี่ย กูนอนเป็นคอสเพลย์กระถางไปเลยน่ะ <laughs> โคตรเดียนเลย ต่อไปนี้ทุกคนจะออกจากบ้านต้องระแวงกระถางกัน
กวนตีนขมับแม่ง
เฮ้ยมาแล้วพี่โป้มันถ่ายรูปอยู่
กูเนี่ยถ่ายไอ้สัตว์
มันน่ะนะแง้มออกมาถ่ายรูปอยู่นะมาแล้วพี่โป้มึงโดนแล้วมาแล้ว ปลาฉลามด้วยพี่โป้ <laughs> มึงเจอกระถางดำกูแน่ พี่โป้มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันออกมาแล้วออกมาแล้วออกแล้วออกแล้ว
<laughs> กระถางดำ
<laughs> หนูเห็นพี่แดงชี้พี่วิโป้
ไอ้เหี้ยนอนรอครึ่งชั่วโมงค่ายพี่โป้ โป้ เลยขี้เลย เนี่ยกระถางดำ กลายเป็นถุงปุ๋ยดำไปแล้ว กลายเป็นถุงขยะไปแล้ว
ถุงขยะเลย
กระถางดำกลายเป็นถุงขยะไปแล้ว ถุงขยะดำสองถุงปลิวตามลม เฮ้ยลมมาลมแรงพัดตามลม ไปเราพัดกลับไปนู่นกลับไปบ้านเรา ดูลูกม่วงนะ
ไม่เข้า
ปาดระยะนี้ ไม่เคยพลาดอุ้ยเอ้าเอ้า ไอ้ลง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 นานกูบอกแล้ว ขี่หมาโป้เอ้ย น่ะเฮ้ยกูแทงลงไอ้สัส กูแทงลงกูแทงลง โกงกู
ระยะนี้ไม่เคยพลาด
เชี่ยมึงน่ะ ไม่เคยพลาดไงขี่หมาไอ้สัส สนุกกูอีกไอ้สัส ให้กูแทงลูกไหนลงอะตอนนี้ น้ำเงินปาดน้ำเงินปาดส้มโอ้ยส้มส้มจอจอ แทงไม่ลงถือว่าหล่น <laughs> ไม่ลง
เล่นใหญ่อ่ะ
กัดไอ้สัตว์
ไปเว้ยแต่เวลา กระถาง V2 ของเราแล้ว เสียชีพอย่าเสียสัตว์
แต่ไอ้ม่วงกับไอ้เหลือง
<laughs> ไปแบบนี้แหละไปทั้งม่วงทั้งเหลืองเฮ้ยแต่กูรู้สึกว่าใส่หมวกกันน็อกแล้วมันแตกยากเวลาโดนไม้ตี แต่เมื่อกี้ไม่ได้โดนไม้ไง
ไอ้สัตว์
<laughs> มึงไม่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
กูโดนมึงไงไอ้สัตว์
ข้าจะปกป้องพี่น้องของข้าเอง ด้วยไม้สองท่อนนี้ ด้วยกิ่ง
เมื่อกี้ขนาดปกป้อง
ย
พี่เล่นอะไรเมื่อกี้
นะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าเห็นคนที่ไป
าด้วยกิ่งกระถินที่ข้า
อ๋อ
ด้วย
รัก
ไมเบสเหรอไม่ตึงเกิน
สลบอ่ะ
เนี่ยปกป้องหัวกูเลยไอ้สัตว์
เมื่อกี้
ด้วยกิ่งกระถินที่ข้ารัก ถิ่นฐานของข้าจะไม่เสียเปล่า
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วไอ้สัตว์มาแล้ว
ชี้หน้าขู่มันอย่าออกมากูฆ่ามึงแน่ จ้า
น่ากลัว
ให้มึงออก
สไลด์ไปแอบ
นี่ไงเอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอ้ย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 ขี่มาขี่มา
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เออมันวิ่งกลับไปแล้ว
ขู่ต้องขู่ ต้องขู่มัน ไม่ทำไมมากูเป็นแปลกๆเป็นแต่แปลกๆเอาแล้วได้เวลาส่ง
มาแล้วมันมาแล้วมาแล้วคนนึง
กระถาง ที่สองไหนอยู่ไส
มาแล้วมาแล้ว
ไหน หาพูดไปเรื่อยไอ้สัส
มาแล้วอยู่หน้าประตูมัน
ยังไม่เห็น
อยู่หน้าประตูมัน
โอ้ยอีไก่
เอ้ยเดินมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดินมาแล้ว เดินไปหาพี่แหละ
รอน้องผมแป๊บพี่ไม่ต้องยกมือพี่เมื่อกี้ผม
เหี้ยใจผมไปแต่เลือดผมไม่ไปว่ะ
ยกมือมาอีกแล้วมึง
แทงมันอะ มันยกมือมา เขาแอบตรงเนี้ยทำอะไรไม่รู้เนี่ย
อีกแล้วอ๋อจำได้ไอ้นี่นี่หว่า
สองคนอะ
ไอ้นี่แก
รดน้ำต้นไม้ครับผมเป็นคนรักธรรมชาติ มันถามมึงว่าอะไร มันไหนอ่ะ ไอ้ฟอเอาให้ตายเพื่อน เดี๋ยวช่วยครับ
ไม่ได้กูแทงไม่ได้มึงก็มาช่วยกูดิ
เดี๋ยวช่วยครับ เฮ้ยคุณเหมือนไอ้พอตเตอร์เลย
โอ้โห
เฮ้ยเอาไปทีละตัวกัน ลบ สไลด์แบบเดอะแบ็คทิกเฮ้ยหยุด
ตาย
ไปไหนอะ ขยะฟิว ไม่เจ้าจะไม่ตายเปล่าเพื่อนข้า ผมตัวไหนวะ
พวกนั้นก็อยากมาเล่นด้วยนะเราก็ไม่ปาม
เจ้าจะไม่ตายอย่างเสียเปล่าแบกกลับ <laughs> แบกก้อนสูงกูตีน็อกไปตัวนึง อย่า เย้ ถือว่าสำเร็จเป็นหนึ่งครึ่งนะแต่มึงเสียดายที่มึงตายมันต้องมีคนเสียสละวะเพื่อนนะ ข้าจะเอาเจ้านอนเตียงอย่างดีเลยเพื่อนข้า ตายอย่างวีรบุรุษหรือหมา <laughs> นอนตรงนั้นแหละมึงอะ
เอากูอยู่ข้างบนนะตอนนี้
เอาละกูเห็นมึงอยู่ข้างล่าง
กูอยู่ข้างบนที่แรกเห็นอยู่ข้างล่าง
ได้เวลาแปลงกายชู ไข่มดแดงแมน
ไอ้เหี้ย
ไข่มดแดงแมนมาแล้ว ว้า ความยุติธรรมนี้เอง
กูไม่ชอบไอ้ไข่มดแดงเนี่ย
ไข่มดแดงแมนแทงเลยลูกเนี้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 ยน่ะ จอเนี่ยลงหลุมนี้เนี่ยหลุมนี้ด้วย เนี่ยมึงดูกูเนี่ยหลุมนี้เนี่ยเนี่ย
แทงเข้าตูดมึงเนี่ย
กระเด้งโดนตีนกู เร็วๆเต็มยัง ไข่มดแดงแมนไข่มดแดงแมนพร้อมที่จะออกรบแล้ว
เต็มแล้ว ทำไมยังเด้งอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปนั่งชิวดีกว่าแกล้งนั่งชิววะ แกล้งนั่งชิวตรงหน้าบ้านมัน
นั่ง
<laughs> ชิวจัด <laughs> ชิวโพด
มาแล้ว
ฮะฮัจจุกะ ไอ้ไอ้พี่โป้เอาแล้วเอากูแล้ว ไอ้โป้
กูอีโมอยู่ไง
อีโป้เหี้ยอะไรกูตายแล้วไอ้สัตว์เข้าไปฆ่ามัน ไอ้โป้สวยอีกทีนึงอีกทีเพื่อนสวย มึง
ไป
หนังสือกูสะบัดไม่ออก
ไปกลับก่อนก็ได้ไปปั๊มเลือดก่อนก็ได้ค่อยกลับมา ให้พวกนี้เขาเล่นหน่อยโอ้
มีใครเล่นแท็กซี่ฟาร์มก็ฟาร์มไป
แล้วนี่มันพากูไปไหนโอน
ไอ้ตายท่าแดบเลยเนี่ยคนนี้ พี่ปืน ตายท่าแดบเลยเนี่ย
พี่โป้กูหนาว
อือหือ
พี่โป้กูหนาวหัวใจไม่ออก สมจริงโลเพจัด
มันขาดใจตายอ่ะ
โลเพจัด กูว่ากูน่าจะตายเพราะมันเลยไอสัตว์ส่งโรงพยาบาลกูช้าไอเฮียไอโปวิ่งจนถึงละ
ทำไมหรอ
ทิ้งกูเบาๆกูเจ็บ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมีหมวกกันน็อกอยู่ไม่เป็นไรหรอก
อุ้ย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 
เอาไหมปั๊ม
ถีบไม่ได้ด้วยอุ้ย
อุ้ย
เห็นอะไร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 เหม็นไหม
ต่อยไม่โดนหรอก
เฮ้ยกูเห็นเลย
เหม็นไหม เหม็นไหมถามจริง
โอ้ยคุณมาเยะโถพูดงี้ได้ไงวะ
กลิ่นเป็นไงใช้ได้ไหมหรือเหม็น
ปิดแอร์ปิดแอร์
<laughs> ใจเย็น
เดี๋ยวไปวางตากแดดให้ไหมฮะ
อุ้ยปลาทูแม่กองอะโถพูดซะ
ประตูแม่เก่า
ก็ เยอะนะ
ไปเร็วลุย ไอ้มดแดงแมน V3 เข็ดคืออะไรพวกกูไม่จำหรอก มาแล้ว
ใครจะฟาร์มก็ฟาร์มครับกูไม่ฟาร์ม
ในเวลาไอ้มดแดงแมน ย่า ขวบม้าอย่างเดียวกูเฮ้ย ไม่มีให้ตีแล้ววะ เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า จ้า เฮ้ย เฮ้ยอ่ะสักกล่องก่อนไปไหม <laughs> สักกล่องก่อนไป
คนไปนี่ไหม
พลิ้ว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 แบงค์พันพลิ้วพลิ้ว มันไม่มีแบบปืนยิงวะปืนยิงปืนเป็นเงินอะไรอันนี้อะไร อันนี้คืออะไรป้าย อ่ะพี่โป้ป้าย อ่ะพี่โป้กูค้างป้าย ชิบหายแล้วโป้
มันจะรู้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอชื่อข่าวมาหาเรื่องอีกแล้วเว้ยมันบอกว่า BOSO ไปด่าว่าปัญญาอ่อน
อ่ะใช่เห็นมันเล่าให้ฟัง
เรียบร้อย ท่าเดียวกันท่าเดียวกัน
อะไร แล้วกด F3 ไม่ได้แล้วมึงลองดิ
เออไม่ได้เลย ต้องเองอย่างเดียวใช่ไหม
อ้าวเหี้ยแล้ว F3 กู
เออไม่ได้จริงเลยวะ นั่งไม่ได้ละ
อ้าวกูนั่งไม่ได้แล้วตอนนี้ อ้าวแล้วกูก็ไม่มีคนตีแล้วเหี้ยกลับแล้ว แม่งเอ้ยเสียเวลาว่ะวันนี้
ไปเดินเยี่ยมบ้านคนดีกว่าเราไปเข้าบ้านเขา
ฮะไม่ได้ผิดกฎไอ้ห่า
ตีใครใครตี
ไอ้ที่นี่มันนอนทำอะไรวะ เราลองเช็คไหมว่ามันตายยัง เดี๋ยวกูเช็คก่อน มาเคลียร์ดูดิ เฮ้ยตายยังวะ ไอ้น้อง เฮ้ยฮัลโหล เช็คที่หัว ไม่ขยับอ่ะนิ่งแล้ว ตายจริง
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่ไม่ขยับนะ
มันเหมือนท่าไออีโมอ่ะเนี่ย
กูเช็คที่หัวดังโป๊ะไปเลยเมื่อกี้
เหมือนท่าอีโมมากเลย
ลองตีเช็คดิ
แต่
ตายได้ยังวะ
แต่ไอ
วันนี้กูตีเช็คให้เอานี่
ไม่ได้
มาให้กูตีเช็คเร็ว
เออ
ไม่ใช่
มาเล่นกันกับมันสองคน
หรือวางเลยเดี๋ยวกูตีให้วาง
โดนกูเนี่ย กล่องอยู่นี่ก็มี ทำไมเกิดไกลจังวะ
ปะมีกล่องด้วยเหรอ
เออนี่ไง
ไหนกล่องอยู่ไหน
ครับ
เฮ้ยไหนกูไม่เห็นมีกล่อง ไอ้ฉลามอ๋อฉลามมันเดินไม่ได้
ตีมันให้ตาย
<laughs> ไอ้ฉลามมันเดินไม่ได
เออมันเดิน้
ได้เวลาเตะฉลามมาแล้ว
เออ ตีเราเอาอาวุธออก
ซ้อมจากข้างหลัง ซ้อมจากข้างหลังเว้ยโอ้มันวิ่งหนีใหญ่เลย <laughs> ทำอะไรทำอะไร โอ้ยไปเล่นอาวุธไปเล่นอาวุธไปเล่นอาวุธเล่นอาวุธ
ฉลามเดินไม่ได้อีกเหรอ
โอ้ยพยายามแทงอย่างกูอยู่นี่โอ้ยโทษลุง
โอ้ยอย่าแกล้งฉลาม
โอ้ดู ใช้อาวุธแล้วระวังระวังนะ
ไปข้างหลังไปจากข้างหลังไปจากข้างหลัง
นี่อยู่นี่ อยู่นี่
ฉลามดุ
เฮ้ยเอามันไปคอสเพลย์หน้าบ้านเขาไหม เอาไปคอสเพลย์บ้านเขาเนี่ย
ไปอุ้มไปอุ้มไป
เฮ้ยมันถือฉลามอยู่
มันเอาไว้แล้วมันเก็บแล้ว
ไอ้ลิงไอ้ลิงไอ้ลิง ลิงอุ้มฉลามหน่อยเร็วฉลามมันจะไปคอสเพลย์หน้าบ้านเขา ว่าไอ้ลิงโดนแทงตาย
ขึ้น ไปขึ้น
พูดมันไม่ยอมขึ้นมันบอกกูไม่ไปใคร อย่าทำร้ายกูกูไม่ไป
มึง
ไปไปไปเถอะไปให้มันยืนตรงนี้แหละไป เขาจะยืนดูธรรมชาติปล่อยเขาอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ไป กลับไปฟาร์มเขาแล้ว
ฉลาม
ไอ้
มันขึ้นมาแล้ว
นี่ใครอ่ะ
คอสเพย์กัน
มันขึ้นมาแล้ว
<laughs> ได้เวลาคอสเพย์แล้วสินะ ตัวนี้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 กลางถนนเลยกลางถนนเลยกลางฟลอร์เลยกลางฟลอร์เออตัวนี้แหละคอสเพย์ตัวนี้เออคอสเพย์ตัวนี้ <laughs> เออยืนคอสเพย์ตัวนี้แหละเออ
เออ
แกล้งฉลามเกินโอ้ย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 
ไปไป ออกมาโดยจะเหล่ากล้านะเว้ยฝั่งนู้น โคตรดุ ฉลามดูพิษบูเนี่ยอย่าดุใช่ไหม ไปพวกเรากลับไปฟาร์มกันดีกว่า มันอยู่ dolphin มันเป็นฉลาม <laughs> อยู่ dolphin
กวนตีนขมับแม่ง